บ้านหลังนี้ไปนะครับเราก็เลย
คุณศึกษาทีมงานใหม่นะครับผม
สวัสดี
คุยกันอีกที
ครับทุกท่าน
ศึกษาทีมงานคุณก็โอเค
วันนี้ก็
ตามนี้นะครับผม
รอ
อืม
แต่คงไม่ได้
ตรงไหนดี
อ่าตรงนี้เราคุยคุยคุยตรงนี้ก่อน
เนื่องจากเราดู
คุยคุย คุยไม่รู้เรื่องแล้ว
ดูอะไรแล้วเป็นยังไง
คุยแล้ว
เอาเล่าให้ FC ฟังสักหน่อย
ไม่ด้วยความที่ว่า
พี่เอกดีกว่า
อ่ะ
FC ทาง
มุมไหน
โอเค
กัปตันแล้วก็ FC เราไงมัน
พี่เอกน่าจะเข้าใจแล้ว
อ่ะโอเคครับผม
โอ้ สุดยอด
ยังยังครับผม
ยัง
มา
คือ FC ก็เลยท่านคอมเมนต์มาว่ามัน
อ่ะ
เนี่ยมันไม่ไม่เหมาะเท่าไหร่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
อือฮึ
คือเสื่อมเสื่อมโอ้ย
อะไรเสือบอะไร
ใจเย็น
อะไรอ่ะ
สืบสืบ
เออซึ่งเนื่องจาก
มันคำแรกมันก็ผิดเลยนี่
สืบเนื่องจากที่เรานะฮะ
เออ
นั่งคุยกันแล้วระหว่างรอที่จะมุงหลังคาเนาะ
ใช่ อืม
ครับผม
นะครับ มานั่งรอพิจารณาช่วยกันแล้วว่า
อืม
ไอ้แบบห้องที่เราคิดไว้เมื่อเช้าเนี่ย
เออ
ทุกคนมานั่งดูแล้วก็คิดว่ามัน
ไกลๆอยู่
มันดูเหมือนจะแบบไม่สมบูรณ์แบบเป็นบ้านสักทีเดียวเนาะ
เออ
อือฮึครับ
เออ
ฉะนั้นแล้วเราก็เลยคิดวางแผนกันใหม่นะทุกท่านนะครับ
เออ เออ
ว่าจะทำห้อง
โอ้
อีกแล้วเหรอ
สองรอบแล้วเจ้า
โอ้ย
รอบแรกอันนี้อุตส่าห์อดกั้นได้แล้วนะ
พี่บ่าวถึงกับ
อะไร
ถูกใจปอนมากเลย
อดกั้นไม่ไหว
ถูกใจนู่นพี่บ่าวนู่น
ทำหอง
เออโอเคเอา
ทำหอง โอ้ยหลังคาก็มาอีก
เออ
เอาเราเอาตรงนี้ก่อนไหมเดี๋ยวค่อยว่านะ
ไม่เอาเดี๋ยวไม่
ฮะ
ขอโทษครับอ่ะ
หลังคามาแล้วเนาะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยเล่าก็ได้อะ
เออ เออ
อ่ะอ่ะอธิออธิบายห้องก่อนเดี๋ยวค่อยค่อยให้เขาราคา
เออ อ่า
ครับผม
ลงเนาะ
ให้ให้รอ
เอออธิบาย
เอามาอธิบายห้องก่อน
ให้รอให้รอเราก่อน
มา มาดูเลยมาดูเลยดีกว่ามา
เอาโอเค
ไปเลย
อ่ะมาดูทุกท่าน
แบบห้องก็แบบห้อง เอาระวังรถเด้อ
ขอใบทุกท่าน
เอา มามา
อ่ะ
แผนใหม่ครับแผนใหม่
มาเปลี่ยนเพลง
เนื่องจากว่า FC ท่านก็คอมเมนต์มา
อ่ะ
ครับผมตามนั้นเลย
แบบนี้
อ่ะเอาเลยค่ะ
เราเลยปรึกษากันใหม่นะครับผมในทีมงาน
คือห้องห้องที่เราจะทำเนี่ย
มาเดี๋ยวผมไปเล่นมินให้
เออ
ครับผม
เออ
อ่ะพร้อมกันยัง
เดี๋ยวเรามาดูแบบบ้านกันต่อ
เออ
ทำห้องทำห้อง
อ่าฮะ
เอาออกก่อน
เอาลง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 เลย
เอาห้องไหนล่ะทางเด้อทางเด้อรุ่นกลี
ทำห้องก่อน
ครับผม
เด้อ
อ่ะนี่กั้นให้เห็นเลย
เออเออเอออ่ะ
อ่าอ่าอ่านี่
อ่ะ
อ่า ให้เห็น
อ่านี่
อันนี้ห้องโถงห้องโถงห้องโถงตรงนี้เดินเดินห้องโถงตรงนี้
ฝั่งนี้จะเป็นห้อง
ย้อนแสง
ครับผมครับ
นะครับ ห้องเนี่ยจะยาวถึงประมาณเหล็กเนี่ย
โอเค
เดี๋ยวเราจะก่ออิฐบล็อกขึ้นมา
ครับผมนี่ครับประมาณนี้
ช่วงหลังนี้เราจะกั้น
แต่กลางไปสองห้อง
แบ่งเป็นสองห้อง
โอเค
ครับผมห้องละ
ส่วนประมาณ
ห้องสามเมตร
สองคูณสามเมตร
ไม่สามสามคูณสาม
สามสามคูณสามนะ
ห้องเนี่ย
ได้แล้ว
อือฮึ
ความใหญ่สามคูณสามเมตร
อืม
ส่วนฝั่งนี้เราจะปล่อยโล่งเป็นห้องโถงแล้วก็
โถง ครับผม
ให้ทุกท่านนึกถึงห้องอาพี่น้องสามพอ
สามเออโอเค
บ้านของพี่น้องสาม
ครับผม
ลักษณะเดียวกันนะครับ
พอ
เราจะทำแบบนั้นนะครับ
อ่า ครับผม
ก็คือกั้นห้องสองห้องแล้วก็ข้างหน้าก็จะโล่งเนาะ
ปล่อยโล่งให้ให้มีที่รวมครอบครัวเนาะ
ครับผม
ครับผม
รวมครอบครัวสามัคคีครอบครัวตรงนี้
ส่วนห้องน้ำเราก็จะถัด
ต่อจากห้องไป
ไปจากอ่าตัว
ห้อง
ตัวห้องนี้
อืม
ก็จะเป็นส่วนนี้แล้วก็ประตูจะเข้าด้านนี้
ครับ
ครับผม
อือฮึ
เข้าด้านนี้
อ่า อ่า
ครับ
นะ
โอเค
ผม
สรุปก็ประมาณนี้
ก็ อืม
FC ลองคอมลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูเนาะ
นี่คือ
ครับผม
สรุปแล้ว
แต่ว่าเราอะแบบนี้แล้ว
ครับผม
แบบนี้เนาะ
สรุป
ครับผม
นะครับผม
ง่าย
ครับ
อ่ะ
ๆ บ้านหลังนี้
อ่านี่ประมาณถึงเนี้ย
เหมือน
จะจะมีห้องโถงใหญ่ ๆ ตรงนี้เลย
อ๋อ
มีเลย
อ่า
ใช่นี่เลย
แล้วก็ห้องปกติเราจะกั้นแบ่งตรงนั้นเป็นสองห้องเรา
ครับผม
คิดใหม่ เราไม่ยึดตามเสานี้แล้ว
ครับ
อืมไม่ไม่เอาละ
อืม
เราเลยก่อบล็อกมาถึงตรงนี้เลย
ได้
อ่า
ให้มันเป็นห้องใหญ่
เออ
อ่า
ซึ่งห้องสามคูณสามเนี่ยใหญ่กว่าห้องนอนบ้านผมอีก
อ๋อเยอะกว่า
ใหญ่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 
อ่า
อือฮึ
เตียงสองเตียงเหลือๆ
สองห้อง
เอาลงแต่ละห้องได้
ครับมัน
อันนี้ก็เคยจะอืม
มันเป็นขนาดมาตรฐาน
อ่ามาตรฐานเลยสามคูณสาม
ครับผม
อันนี้ก็คอมพิวของพวกเราแล้วก็คอมพิวของ FC คอมเมนต์มาแล้วก็ปรับป่
ใช
รุงนะครับผม
ครับผม
ปรุง
เออเราปรุง เราคิดตอนแรกไม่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 เหมือนเนาะการแบบยาวแบบ
เรา
อืม
เราเรียกแม่มาดูด้วยไหม
เออ
ว่าเราวางแผนไว้
เออ
แบบนี้ดีไหม
เออเออเออ
เนี่ยนี่
แม่
อ่า
แม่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 
มามาดูหน่อย
มามามาเรียกแม่มาดูหน่อย
เอาเอาทุกท่าน
คุณแม่ก็นั่งดูเราอยู่ตั้งนาน
เออ
เราก็ลืมถามเจ้าของบ้าน
อ่าเชิญเชิญแม่ครับเชิญแม่
ผักแม่โตเร็วจัง
นะ อืม
นี่นี่
คุณแม่มาดู
โอเค รู้เรื่องป่ะ
เออเห็นแล้ว
เอามาพี่มาพี่
โอเคตามนั้นนะแม่
ยัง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 
อันนี้
ยังไม่คุย
ชีเฮ็ดห้องแบบว่า ฝั่งนี้จะเป็นห้องเลยสองห้องกั้นแบ่งครึ่ง แล้วก็ต่อมานี่เป็นห้องน้ำ
ค่ะ
ฝั่งนี้จะปล่อยโล่ง
ไว้
เป็นห้องโถง
เออห้องโถง
แบบนี้โอเคไหมสวยปะ
โอเคค่ะสวยสวย
อ
ไว้นั่ง
สวยปะ
เออ
เอาไว้นั่ง
คุยกัน
ืม
โอเค
เออเอาไว้นั่งโซเลกินคงกิน
อันนี้
เออ
ข้าวอะไรก็ว่า
พ่อแม่
ค่ะ
คือเป็นที่รวมญาติผิด
กันไป
ค่ะค่ะ
ที่รวมญาตินะรวมลูกหลานตรงนี้เนาะเออ
อ่า อ่า
แม่ก็ชอบแบบนี้แหละ
ชอบแบบ
โอ
เออโอ้
นี้ปะ
้แม่บอกแม่ก็ชอบแบบนี้
ยไม่บอกเรา เราทะเลาะกันตั้งนานเนี่ย
แล้วปล่อยให้
เออเออ
อืม
ก็คุณแม่ก็
ครับ
แล้วแต่ทีมงานไง
เออเกรงใจเพื่อน
อ๋อดีมากครับผม
อืม
เกรงใจนั่นแหละ
เกรงใจ
ผมก็อ่านคอมเมนต์มาเอาคอมเมนต์ FC เป็นแปลกๆโอ้ยขอโทษทีครับขอโทษขออภัยนะครับผม
ว่าง่ายๆ นะ บ้านหลังนี้เนี่ยทำก็คือถูกถูกต้องตามหลักของบ้าน
ครับผม
ก็คือในในตัวบ้านเนี่ยมีระเบียงด้านหน้า
เออ เออ
อันนี้คือห้องโถงใหญ่ๆเนี่ยใหญ่สุดเนี่ยคือห้องโถง
เออ
อือฮึ
อืม
ครับผม
นะห้องโถงนี้น่าจะประมาณเท่าไหร่คูณเท่าไหร่นะ
สี่
สี่คูณ
สี่คูณสาม
ครับผม
สี่คูณสามใช่ไหม
ครับผม
อืม
สี่คูณสาม
ไม่รวมพื้นที่ด้านนอกนี้ด้วยนะ
นะ
เพราะหลังคาเราจะมุงยาวถึงนี้เลย
อืม
ใช่สี่คูณสามปุ๊บจะมีประตูออกมาด้านหลังตรงนี้เนาะ
และ อืม
อืม
นะครับแต่เราก็จะไม่ไม่ตั้งให้ตรงกับด้านหน้าเนาะประตูก็จะเยื้องๆกัน
โอเคครับ อืมไม่ตรงไม่ตรงมันจะ
ใช่ใช่
เสียของจุ้ย
แล้วก็เดี๋ยววางแผนกันว่าจะวางประตูกันยังไง
ใช่
แต่หลักๆคร่าวๆก็แจ้งข่าว
ด้านหน้า
FC ไว้ประมาณนี้เนาะ
คนละประตูกัน
อือฮึ
อันนี้เพิ่งจะห้านาทีครึ่ง
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวผมจะลอง
นะครับ
ได้เนาะ
ชอบไหมครับแม่
ค่ะ
ชอบปะ
ชอบไหมแม่
ชอบ
อ่า
แม่จะโป้จะโป้หน่อย
ยกโป้หน่อย
เออเออชอบเลยเจ้า
คุณแม่บอกว่าชอบนะ
โอเค
โอเค
ซึ่ง
ไว้ไหนอะ
นี่นี่นี่
โอเค งั้นก็
มา
อะไรมันร้องป่ะ
โอเคขอบคุณพี่เอกมากครับ
สรุปแล้วนะฮะเรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก็ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงก่อนก็ได้
นะครับผม สรุปเรื่องนะครับ แบบบ้านแล้วนะทุกท่านว่าเราจะ
คลิปนี้ก็แจ้งข่าวเนาะ
เออ
เดี๋ยว
ทำกัน
แบบบ้าม
ผมจะเอา
ประมาณนี้ทุกท่าน
กราฟิกให้ทุกท่านได้ดูก่อน
คลิปนี้ก็ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ
ลินอยากเป็นเพื่อน.